ส่วนสูงถ้ากังวลก็คงไม่ได้ลง Miss Grand Thailand ตั้งแต่แรกค่ะส่วนสูงมันก็คือส่วนสูงต่อให้หนูไปซื้อแคลเซียมที่หลอกว่าสูงในมากินหนูก็คงไม่สูงขึ้นอยู่ดี ฮอร์โมนมันหมดแล้วค่ะ ปีนี้หนูอายุ 28 มันหมดไปตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วแล้วค่ะ เรื่องความสูงช่วยไม่ได้จริงๆว่าหลินรู้ว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไร หน้าที่หลินไม่ใช่การที่ต้องมาอ่านดราม่าแล้วรู้สึกบั่นทอน หน้าที่หลินคือการไปทำเพื่อประเทศไทยค่ะ แล้วก็งานอะไรที่พี่ณวัฒน์เปิดโอกาสให้ก็รับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อันนี้มันถือเป็นบทบาทใหม่ของเราไหม
ถ้าบทบาทในการเป็นดาราก็ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องการแสดงหลินก็ทำการแสดงกับตัวเองบ่อยค่ะ เช่นหน้ากระจกหรือว่าใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ความต่างเดียวที่มีก็คือนางงามต้องขึ้นไป perform บนเวทีค่ะ แล้วก็เรื่องการ keep look ต่างๆ ซึ่งตัวหลินเป็นคนไม่ค่อย keep look อยู่แล้ว ก็เราก็ปล่อยจอยเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานทุกๆงานเลย ไม่ว่าจะได้รับบทบาทอะไรหลินก็พร้อมที่จะโอบรับทุกโอกาสที่เข้ามาค่ะ
แล้วเรื่องของการประกวดเตรียมตัวไปยังไงแล้วบ้างคะ
ก็มีลงเรียนเดินไว้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้จัดการเรียน เพราะว่าตารางทำงานค่อนข้างแน่นค่ะตอนนี้
อย่างนี้มีเวลาแบ่งยังไงบ้างเพราะว่าก็ต้องถ่ายหนังด้วยเตรียมตัวการประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในหัวหลินจะมี plan อยู่แล้วค่ะ schedule ก็คือวันนั้นวันนี้ทำอะไร ส่วนเรื่องการเดินเนี่ย เราค่อยไปเรียนเดินประมาณ 2 เดือนก่อนประกันประกวดค่ะ เพราะว่าถ้าเรียนเร็วก็ลืมได้เหมือนกัน
ช่วงเวลาไม่ทับซ้อนกันใช่ไหม
ไม่ทับซ้อนแน่นอนค่ะ หนูสามารถเรียนตี 5ก็ได้ เพราะหนูเป็นคนใช้เวลา 24 ชั่วโมงเหมือนค้างคาวเลย หนูไม่เคยปล่อยเวลาให้สูญเปล่าค่ะ พระพุทธเจ้านอน 4 ชั่วโมง หนูก็เช่นกันค่ะ
กังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ ส่วนสูงถ้ากังวลก็คงไม่ได้ลง Miss Grand Thailand ตั้งแต่แรกค่ะ ก็เลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ
แต่เราก็เห็นแบบเห็นที่เขาวิพากษ์วิจารณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เห็นค่ะ แต่ว่ามันก็คือความจริง หนูก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ ส่วนสูงมันก็คือส่วนสูง ต่อให้หนูไปซื้อแคลเซียมที่หลอกว่าสูงใน TikTok มากิน หนูก็คงไม่สูงขึ้นอยู่ดี ฮอร์โมนมันหมดแล้วค่ะ ปีนี้หนูอายุ 28 มันหมดไปตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วแล้วค่ะ เรื่องความสูงช่วยไม่ได้จริง
อย่างดราม่าอย่างนี้มันบั่นทอนจิตใจเรายังไงบ้างครับ
ๆ ไม่มีค่ะ ไม่บั่นทอนเลย เพราะว่าหลินรู้ว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไร หน้าที่หลินไม่ใช่การที่ต้องมาอ่านดราม่าแล้วรู้สึกบั่นทอน หน้าที่หลินคือการไปทำเพื่อประเทศไทยค่ะ แล้วก็งานอะไรที่พี่ณวัฒน์เปิดโอกาสให้ก็รับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้หลินอายุ 28 ใกล้เลข 3 แล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจอยู่ก็น่าจะเป็นเรื่องแปลกค่ะ คือถ้าไม่ประกวดนางงามป่านนี้อายุ 35 คงมีลูก 2 แล้ว การที่หลินจะมั่นใจมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ